สวัสดีครับผมฟอร์ดป้ายแดง by หมูอ้วนนะฮะหรือหมูอ้วนฟอร์ดเกษตรนวมินทร์หรือช่องเนี้ยฟอร์ดหมูอ้วนนั่นเองกับการพาไปดูรถ Next Gen XLT ตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไป test drive สมรรถภาพในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกการชูดอัตราเร่งนะครับแล้วก็การเข้าโค้งที่บอกว่าเปลี่ยนโช้คมาไว้นอกแชสซีแล้วก็มีตัวซับแรงกระแทกอีกนะครับแล้วก็ปีกนกที่ใหญ่ขึ้นนะฮะตัวนี้170แรงม้า405แรงบิดที่ 3,500 รอบเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูกันว่า เป็นยังไงว่าอัตราการเร่งมันแค่ไหนแล้วไปลุย สวัสดีครับอยู่กับฟอร์ดหมูอ้วนนะฮะหรือช่องฟอร์ดหมูอ้วนนั่นเองหรือเพจฟอร์ดป้ายแดง by หมูอ้วนนะครับอโรฮานะแล้ว วันนี้เราอยู่กันใน Next Gen Ranger นะครับ XLT เกียร์ออโต้นะครับ ที่บอกว่ากระบะต้องเล่นเกียร์ธรรมดาแต่วันนี้เรามาเล่นกันในเกียร์ ออโต้นะกับฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับในตัวรถนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาพี่ๆทุกคนชูดไปด้วยกันเลยอย่างแรกเลยอัตราการเร่งนะครับที่170แรงม้า405แรงบิดที่ 3,500 รอบเนาะเดี๋ยวเราจะชูดกันตอนนี้เราไหลกันมาอยู่ที่50นะ50ตัวนี้เดี๋ยวลองชูดเลยนะ3 2 1ไปครับ อันนี้ ความเร็วขึ้นแล้ว ตอนนี้ อัตรา100นะครับแล้วก็ ยกแล้วนะ เสียงลมมีบ้างนะพี่ๆครับ แล้วก็โค้งนี้ไม่ได้แตะเบรกเลยนะพี่ๆ เสริมด้วยเติม อัตราการเข้าโค้งนะครับอยู่ที่ 90 ถึง 100 ก็มีไม่มีความที่ว่าเขาเรียกไง balance ตัวรถนะครับ balance ตัวรถช่วงล่างทำใหม่หมดนะ ทำให้พี่ๆเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยพอยิ่งขับเร็วอ่ะตัวพวงมาลัยเขาจะมีความหนืดแล้วก็ความ หน่วงมากขึ้นนะพี่ๆเนี่ย ก็ไม่ได้ถึงกับเบามากนะเพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับการเข้าโค้งก็ สนุก แม่นยำนะเนี่ย ปื๊ด ประมาณนี้นะครับตัวช่วงล่าง นะเดี๋ยวเราจะกลับรถอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จอดออกดูว่าอัตราการเร่งการสิ้นเปลืองเขาเป็นยังไงนะตัวฟีเจอร์หน้าจอควบคุมตัวรถทั้งหมดนะในตัวหน้าจอขนาด10นิ้วตัวนี้ สามารถควบคุม Apple CarPlay Android CarPlay หรือตั้งค่าตัวรถนะ เราตั้งค่าได้หมดเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งแต่คลิปนี้จะเป็นการ พาทดลองพาเทสตัวระบบ ช่วงล่างการขับขี่นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเกียร์
เกียร์ซ้ายสุดเลยก็ได้เอาไปตีวงให้มันกว้าง
ธรรมดา นะครับ วงเลี้ยวก็2รอบ2รอบครึ่งประมาณ2รอบครึ่งนะครับ อันนี้เล่นเป็นเกมแมนนวลนะ เข้าโค้ง100ครับ เข้าโค้ง100กลับเป็นเกียร์ธรรมดา อัตราการเร่งก็ ถ้าปรับไปเล่นแมนนวลก็สะดวกสบายมากขึ้นนะเพราะว่าเราเปลี่ยนเกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับก็ปรับ1 2 3แล้วก็ช่วงล่าง เดี๋ยว ผมจะทดลองแรงการเบรกให้ดูเดี๋ยวหารอถนนโล่งๆก่อน นะครับการเบรกตัวนี้นะครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมีประโยชน์ยังไงนะฮะ ดูนะครับ จังหวะเบรก พร้อมนะ เดี๋ยวรอเข้าเส้นตรงก่อน นะครับถนนเส้นนี้นะ เบรกแบบกระชั้นชิดนะครับตัวรถจะไม่มีการสไลด์ นะครับเพราะว่าด้วยช่วงล่างที่โช้คอยู่นอกแชสซีแล้วก็ตัว ปีกนก ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แชสซีที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็จะทำให้การเบรกที่มั่นคงแล้วก็เวลาเบรกกระชั้นชิดเนี่ยจะ ทำให้การเบรกเนี่ย แม่นยำมากขึ้นนะเดี๋ยว ไม่มีจังหวะเลย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะรถไม่มีการ เมื่อกี้จากประมาณ90นะแล้วก็เบรก จนตัวรถเกือบหยุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆครับยังไงก็ คลิปนี้เป็นการพามา test นะครับใน EP นี้ในช่วงล่างของ XLT นะครับราคาตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่ 9ไม่ใช่ 889,000 บาทนะครับในตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็ ราคา 934 นะฮะในตัวเกียร์ออโต้ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันใน EP ต่อไปหมูอ้วนฟอร์ด bye bye ปูนปูน very good เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆครับกับการไปทดลองขับขี่แล้วก็สมรรถภาพตัวรถไม่ว่าจะเบรกคันเร่งอัตราการเข้าโค้งสนุกสนานไหมพี่ถ้าสนุกสนานก็มา กับโปรโมชั่นเดือนนี้นะดาวที่ 15% นะครับแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 08322 459 นะครับราคาตัวรถของเขาจะมีเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 889 นะแล้วก็เกียร์ออโต้อยู่ที่ 934 นะครับ 934,000 ดาวเริ่มต้นที่ 15% นะผ่อนได้ถึง 84 งวดเลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะช่อง YouTube Ford หมูอ้วนหรือเพจ Ford ป้ายแดง by หมูอ้วนนั่นเองแล้วก็เบอร์ติดต่อ 322 2459 แล้วเจอกันปูนๆบ๊ายบาย